สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันที่ยี่สิบสามของเดือนแล้วนะครับ เดือนนี้ ครับ เป็นยังไงบ้างครับ เพื่อนๆฝ่ายขายหาตัวเลขกันเป็นยังไงบ้างเดือนนี้นะครับ สำหรับรถป้ายแดงน่าจะหืดขึ้นคอครับ ช่วงนี้รถมือสองยังพอไปได้นะครับ รถลงใหม่ครับ มากมายหลายคัน วันนี้ช่วงก่อนสิ้นเดือนน่าจะลงมาอีกหลายสิบคันครับ คาดว่านะครับ ที่เรานะครับรถหมุนเวียนในสต็อกที่จอดอยู่ในสต็อกโกดังตอนนี้ประมาณสี่ร้อยคันนะครับ สต็อกในสต็อกนอกอีกไม่ต่ำกว่า เจ็ดแปดร้อยคันนะครับ มีหลากหลายรูปแบบการใช้งานนะครับ รถกระบะแคปกระบะสี่ประตูรถเก๋ง รถผู้บริหารเลขไมล์น้อยนะครับ ท่านใดต้องการนำรถไปใช้งานหารถไปใช้งานที่ราคาไม่ได้สูงมากนะครับ กำลังเราไปไหวแค่ไหนนะครับ เอาเท่าที่เราสะดวกนะครับ รถเครดิตดีนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ ฟรีดาวน์นะครับ ครับ กระบะแคปนะครับ กระบะสี่ประตูเกียร์ออโต้มีเยอะครับ ราคาห้าแสนกลางๆนะครับรีโวสี่ประตูเกียร์ออโต้นะครับ รถโตโยต้าอันติสนะครับ มีเยอะครับ โตโยต้าคัมรี่นะครับ คันนี้ไฮบริดครับ มีหลายคันครับ สนใจรุ่นไหนคันไหนสอบถามเข้ามาได้ครับ เช็คข้อมูลละเอียดให้เป็นรายคันได้ครับ เลขไมล์เท่าไหร่ รถปีอะไร ราคาเท่าไหร่ สอบถามเข้ามาได้ครับ นี่แหละครับ โกดังรถมือสองที่รถมากที่สุดในย่านบางพลีครับ ท่านใดหารถเอาไปใช้งานนะ คุ้มค่าราคาแน่นอนนะ คุ้มค่ากับเงินที่เราจ่ายไป การันตีคุณภาพรถได้เลยครับ รถทุกคันสามารถเช็คประวัติได้นะครับ รถเข้าศูนย์บริการ ตามระยะนะครับ มีประวัติเช็คได้หมดครับ รถทุกคันมีใบเคลมประกันมาให้นะครับ กรณีที่ว่า คันไหนสภาพแบบ จำเป็นต้องซ่อมจำเป็นต้องซ่อมต้องเก็บงานเก็บสีอะไรพวกนี้เราให้เราจัดการให้ก่อนส่งมอบก่อนรับรถก็ได้ หรือว่าจะเอาไปทำเองก็ได้ครับ ได้หมดนะครับ ตามแต่ลูกค้าสะดวกครับ แต่จริงๆคือเน้นขายตามสภาพครับ สภาพนี้ราคาถูกกว่าเต็นท์ครับ ไม่ได้ขายแพงไปกว่าเต็นท์ครับ เช็คราคากลางของแต่ละปีได้ครับ ว่ารถรุ่นนี้ปีนี้ราคากลางอยู่ประมาณเท่าไหร่ เรามาเช็คที่เรานะครับ ราคาถูกกว่าแน่นอนครับ การันตีได้เลยนะครับ ไม่มีย้อมแมวนะครับ ไม่มีกรอไม้นะครับ อันนี้ของแท้แน่นอนนะครับ หน่วยงาน รถเช่าของหน่วยงานข้าราชการรัฐวิสาหกิจนะครับ บริษัทองค์กรใหญ่ๆนะครับ เช่า หลายสิบคันนะครับ โอเคครับเข้ามาได้นะครับชาติคันใหม่เบอร์เดิมรายเดิมสวัสดีครับ